เป็นศิลปินหากินกับคำเว้าคน เจ้าของค่ายเพลงเตือนเอาเวลาไปปรับปรุงตัว ไม่ใช่มาสร้างศัตรู เอากราบสวัสดีครับ เอฟ ซี บ่าวโด่งคนมักหมอลำสุผู้สุคนนะครับ เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพงที่สำคัญขาดบ่ได้นะครับ เอฟ ซี ลาองค์หญิงทุกผู้ทุกคนทุกนามนะครับและขอบพระคุณทุกๆท่านที่เข้ามาติดตามชมเข้ามาติดตามฟังในช่องของบ่าวโด่งคนมักหมอลำนะครับพี่น้องครับจังใดก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้กันเช่นเดิมนะครับบ่ว่าจะเป็นการกดใจกดไลค์กดแชร์หรือกดติดตามและแสดงความคิดเห็นในเชิงสร้างสรรค์เนาะพี่น้องเนาะคลิปนี้เช่นเดิมครับพี่น้องครับมีแต่เรื่องดีๆมีแต่แนวดีๆอยากมาเล่ามากล่าวมาเว้าสู่พี่สู่น้องฟังครับล่าสุดนะครับพี่น้องครับเจ้าของค่ายเพลงดังอย่างผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ได้ออกมาตักมาเตือนนะครับ ว่าเป็นศิลปินควรจะเอาเวลาไปปรับปรุงตัวแก้ไขในสิ่งที่ เอฟ ซี เพิ่นแนะนำมาบ่แม่นไปสร้างศัตรูนะครับบ่แม่นไปไล่ฟ้องคนนั้นคนนี้นะครับ ซึ่งมันเป็นการไม่ดีเพราะเฮาทำมาหากินนะครับ กับ เอฟ ซี ทำมาหากินกับคำเว้าของคนนะครับ เพิ่นเปิดสาเหตุไว้แบบนี้เนาะพี่น้องเนาะ การที่ศิลปินคนหนึ่งจะมีชื่อเสียงนี่ต้องได้รับการยอมรับจากแฟนคลับ เอฟ ซี เพิ่นเว้าปากต่อปากว่าผู้นั้นดีผู้นี้ดีนะครับ ทำให้เรามีกระแส บ่แม่นไปตอบโต้เขา แฮ่งตอบโต้คนแฮ่งซังเพิ่นว่าพี่น้องครับเอาเพิ่นว่าจังไดนั่นแน่หรือเดี๋ยวไปฟังจากปากเพิ่นนำกันก่อนเนาะพี่น้องเนาะทั้งนี้ทั้งนั้นคลิปนี้นะครับผมต้องขออนุญาตทางด้านผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะครับขออนุญาตนำคลิปที่เพิ่นได้พูดถึงตรงนี้มาให้พี่ให้น้องได้ฟังไปอีกรอบนึงพี่น้องครับไปครับ
เราเป็นศิลปินเราต้องปรับปรุงไปตามคอมเมนต์ไม่ใช่จะไปต่อสู้กับศัตรู สิมานั่งไล่ขาอันอันฟ้องพระนำผู้นี้นี่สิไปสร้างสิไปสร้างอาชีพหยัง เขาบอกจังกันจังซี่สิไปฟ้องแต่เขาอยู่หันสิไปเฮ็ดหยังได้ หูจักในแม่เจ้าของเป็นนักร้องเป็น ศิลปินแหม เฮานี่บอกเจ้าของนี่บอกใครนี่คอยสอนเจ้าของนี่คอยบอกเสมอเลยว่าฉันไม่ฟ้องใคร เชิญด่าเลยเพราะว่า ฟ้องทำไม ฟ้องได้ไหมข่อยบ่เคยเห็นผู้ใดฟ้องแล้วมันได้อีหยังมีแต่ข่อยเสีย คันเขาไปเสียทนายหลายนั่นเขาจะเสียเงิน จริง เอาเวลาฟ้องไปปรับปรุงตัวเองให้เขาเลิกด่าเถอะ ทำชีวิตให้มันดีไม่มีใครด่าคุณได้ ทำตัวให้เป็นคุณประโยชน์ คุณไปฟ้องเนี่ยคุณต้องไปยื่นศาลเสียเงิน ต้องลาลางานไปขึ้นศาลต้องใช้เวลาไปขึ้นศาลเอาเวลาเหล่านี้ ไปปรับปรุงปรุงตัวเองขึ้นแล้วทำตัวให้มันดูดี แล้วให้คนเขามองว่าเออเออเอาเวลาเหล่านี้ไปทำอย่างนี้แต่ถ้าเราเอาเราถ้าเกิดเราเอาเวลาเหล่านี้ไปฟ้องคนน่ะสุดท้ายแล้วเราจะไม่เหลืออะไรนอกจากคนสั่งขึ้นกว่าเดิมเพราะอย่าลืมว่าคุณหากินกับคำพูดของคนเด้ถ้าคนพูดดีคุณถึงได้กินเด้ถ้าคนพูดไม่ดีคุณก็ไม่ได้กินถ้าสังคมไม่ให้อภัยคุณคุณก็ไม่ได้กินสิ่งที่สังคมจะให้อภัยคือทำตัวให้น่ารักนอบน้อมถ่อมตน
เป็นจังไดนะครับพี่น้องครับได้ยินได้ฟังจากปากผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์แล้วนะครับรู้สึกยังไงแสดงความคิดเห็นมาใต้คลิปในเชิงสร้างสรรค์เท่านั้นนะครับพี่น้องครับเพราะอีหยังวาตีพี่น้องครับผมถึงได้หยิบยกประเด็นนี้หยิบยกคำพูดนี้นะครับมาให้พี่ให้น้องให้ เอฟ ซี ได้เห็นได้หูนำกันพี่น้องครับผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์อายุไม่เท่าไหร่แค่ยี่สิบต้นๆแต่ทำไมความคิดเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ขนาดนี้อยากให้เบิ่งว่าวิสัยทัศน์ของคนที่เป็นผู้นำอายุยี่สิบต้นๆนะครับมันเกินตัวขนาดไหนเขามีวุฒิภาวะมากเพียงไหนเหมาะสมขนาดไหนถึงจะได้เป็นผู้นำนะครับถึงจะได้เป็นเจ้าของค่ายเพลงถึงจะได้เป็นเจ้าของธุรกิจนะครับความคิดเขาบ่ได้แค่ปลายนิ้วมาหาขอมือความคิดเขาความอ่านเขามันมองไกลนะครับมองอนาคตนะครับพี่น้องครับซึ่งเราก็จะไม่เห็นเลยผู้ใหญ่บ้านไปตอบโต้ เอฟ ซี แบบต้องไปไล่ฟ้องคนนั้นคนนี้เขาจะด่าเพิ่นก็ปล่อยให้ด่าไปนะครับด่าแล้วก็แล้วนะครับถ้าไปตอบโต้ถ้าไปพูดมันยิ่งยืดเยื้อมันยิ่งยาวเสียเวลาทำมาหากินคือเพิ่นว่านะเออยิ่งเจ้าไปฟ้องยิ่งเจ้าไปขึ้นศาลหนึ่งเจ้าเสียงานบ่เสียต้องลางานลาการเพื่อที่จะไปขึ้นศาลเสียเงินเสียทองบ่เสียค่าทนายเจ้าต้องจ่ายบ่แม่นเจ้าไปยื่นตำรวจเสียต้องไปเสียค่าแจ้งความยี่สิบบาทสิบบาทส่ำนั้นมันบ่แม่นนะครับขั้นตอนมันหนักกว่านั้นนะครับนี่แหละครับเป็นอย่างตำรวจเพิ่นจึงได้ให้ไกลเกลี่ยก่อนไหมนะครับนี่แหละครับการเสียเวลาพี่น้องครับเสียเงินเสียทองเสียชื่อเสียงอีกนะครับแล้วยิ่งถ้าเราเป็นบุคคลสาธารณะพี่น้องเออยิ่งเป็นบุคคลสาธารณะเนี่ยคนวิพากษ์วิจารณ์ได้นะครับแต่ไม่ทำลายทำร้ายศิลปินคนนั้นวิพากษ์วิจารณ์ในเชิงสร้างสรรค์ว่าเหตุให้เขาเสียหายนะครับเพราะฉะนั้นแล้วนะครับอยากให้เก็บงำคำที่ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะครับได้พูดได้พร่ำได้สอนเนาะพี่น้องเนาะอันนี้เพิ่นสอนตัวเองนะครับผมต้องขีดเส้นใต้ไว้ว่าเพิ่นสอนตัวเองเพิ่นย้ำว่าแบบนี้นะครับแต่นะครับสิ่งที่สอนมานั้นอยากให้ศิลปินอยากให้ คนที่เบิ่งนี่ครับ ได้คิดพินิจพิจารณาว่าสิ่งที่เพิ่นพูดเป็นจริงไหมนะครับเนาะอันนี้เป็นมุมมองมุมมองหนึ่งของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะครับ ที่บ่าวโด่งคนมักหมอลำได้หยิบยกมาพูดมากล่าวเนาะบางคนเพิ่นก็อาจจะว่าเอ้ยบ่ได้มันเฮ็ดแบบนี้บ่ถูกบ่ควรบ่ต้องเฮาต้องปราบต้องปราบมันก็แม่นครับอันนั้นในมุมมองของอีกบางคนเนาะพี่น้องเนาะแต่มันแค่คนหมู่น้อยคนกลุ่มน้อยเท่านั้นนะครับพี่น้องครับที่จะใส่ร้ายว่าร้ายทั้งเฮาบ่ใส่ใจทั้งเฮาไปบ่ไปต่อมันก็จบแม่นบ่มันเป็นไปไม่ได้หรอกมันจะกัดจะจิกอยู่อย่างนั้นตลอดเวลานะครับพี่น้องครับเออเบิ่งเอาเป็นตัวอย่างอันใดมันดีก็เก็บกันงามเอาเนาะพี่น้องเนาะเอาคลิปนี้บ่มีหยังมากมายไปกว่านี้เลยครับพี่น้องครับกิริยาวาจาใดที่ผมกล่าวไปแล้วอาจจะบ่ถูกบ่ควรบ่สุภาพกราบขออภัยไว้ณที่ตรงนี้นะครับพี่น้องครับผมบ่มีเจตนาบ่ดีครับ